โอ้โห วัยรุ่นสมัยนี้งงนะคะ รักรักเลิกเลิกแป๊บเดียวรักแป๊บเดียวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยว return งงไหม
เอา ไม่ต้องงงหรอกเจ๊มันก็เป็นแบบนี้มีรักมันก็ต้องมีเลิกมีเลิกก็อาจจะมี return ไงเปิดศึกเลยไหมล่ะ
เอามาสิ
เปิดศึกข้อที่ 2 ราศีใดในช่วงต้นปีนี้มีเกณฑ์ถ่านไฟเก่าปะทุ
และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น
น้องจอยตอบว่า ราศี กุมค่ะ
พี่บอล
เมื่อกี้พี่บอลเขาบ่นค่ะ
ครับ
บ่นว่าเฮ้ยเป็นจริงแล้วก็
เหรอน้อง
ซวยเลยอะแต่ว่ามีของใหม่แล้วด้วย
อ๋อเหรอ
นี่เราสร้างปัญหาให้ครอบครัวของเรา
จริงๆแล้วมันเป็นการสร้างภาพก็ไม่แน่ใจนะครับ
เอาอยู่ใกล้ๆเขาอาจจะบ่นพึมพำพึมพำก็เก็บข้อมูล
มาทางนี้เลย
ตรงนี้เลยพี่บอลนี่แหละพี่บอลตอบว่าราศีพิจิกค่ะหมอก้องจะให้เป็นหมอก้องให้ได้เลยใช่ไหมจ๊ะ
คืออันนี้เนี่ยมัน มีคนรู้จักผมครับเขาบังเอิญได้ไปเจอกับคนรักเก่าของเขา ซึ่งหลายคนซึ่งเป็นราศีเนี่ยเขามีโอกาสแบบเนี้ย ในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะ
คือเห็นว่ามีโอกาสบ่อย
แล้วเราล่ะมีโอกาสไหม
เรามีคนใหม่อยู่แล้วทีนี้คนเก่าจะเข้ามา ไหมหรือว่าไม่มีทั้งคู่
ก็ถ้าเขาดูอยู่ผมตอบไปนี่ก็
ไม่ดี
ไม่ดีครับ
พี่อ้วนดิปรึกษาอ้วนดิ
พี่อ้วนครับยังไงครับ
อ้วนต้องตอบไงอย่างเงี้ย มีคนเก่าอยู่มีคนใหม่อยู่แล้วแล้วทีนี้คนเก่าจะมาเนี่ยอย่างนี้จะตอบยังไงถ้าเราถาม
ก็ต้องขึ้นเพลงใหม่ครับอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ปรึกษา
โอ้โห แน่นอนจริง
ๆนาตาลีตอบว่าราศีมีนค่ะ
พี่โบวี่
ก็ไม่รู้ก็ เดาเอาแล้วก็อาจจะแบบว่าใครที่เคยแบบคุยกันหรือเคยดูกันก็อาจจะแบบ อยาก
หน้า return ใช่ไหม ใช่ไหมความรู้สึกของชายหนุ่มนะโบวี่นี่หน้า return สุดๆเลย
คือใครเลิกไปก็เลิกขาดไม่ได้ใช่ไหม
ใจมันยัง คิด
มารุดค่ะรุด
สพเร
ราศี ธนูค่ะอเล็กซ์ค่ะ ทำไมดูเป็นราศีธนูล่ะครับ
จริงๆไม่เกี่ยวกับเล็กหรอกนะแต่ว่า มันเหมือนกับ ยังไงอะคือผมเคยมีเพื่อนราศีเนี้ย แล้วเขาก็มีปัญหาเรื่องนี้ตลอดคือแบบ มีเข้ามีออกมีมามีไปตลอดคือคนเดิมๆอะ3-4 คนของเขาอะ เราก็เลยรู้สึกว่า
3-4 คน มันเป็นชุมชนแออัดไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกโบวี่ค่ะมีคนเห็นว่าเป็นโบวี่เหมือนกันส่วนเราตอบว่าราศี มังกรค่ะจอย
เมื่อกี้ พี่บอกว่าปีนี้ราศีมังกรจะรุ่งโรจน์ใช่ไหมคะนี่ไงคือคนที่แบบเขาเคยไปแล้วเขาจะแบบอุ๊ยเริ่มกลับมาแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนนี้เจ๊เขานะเจ๊เขาโอ้โหขายเสื้อผ้ากระหน่ำเลยนะตอนนี้โดยเฉพาะครึ่งหนึ่งของร้านของเขาเป็นของเมียผม
เมียผมเป็นลูกค้าร้าน
ไม่รู้มันซื้ออะไรของมันนักหนาแล้วไม่รู้ไปตกคารมอะไร
โดนมน
ไอ้นี่ต้องคอยบอกเผาๆได้แล้วค่ะมด
ใช่ก็เลยคิดว่าความรักก็น่าจะบรรเจิดด้วย
ใช่
บรรเจิด
ขอบคุณค่ะ
อเล็กซ์ครับอเล็กซ์ตอบว่า ราศี พฤษภค่ะ แหวนแหวนค่ะแหวน
ครับผม
พี่แหวน
ครับผมพี่แหวนครับ ก็ จริงๆ อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ แต่เดาเอา
เดาเนอะ
เพราะว่าพี่แหวนเขาจะทำงานแบบพิธีกรจะไปตามนู่นตามนี่ตลอดเวลาบางทีอาจจะแบบ ไปเจอกับคนที่เคยคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเวลาคุณไปตามกอง คุณไปตามกองถงกองถ่ายนี่คุณอยากจะไปเจอคนนู้นคนนี้ มันมีใครอยู่ที่กองถ่ายคุณถึงอยากไป
ที่ทีมงานนะครับที่หมายถึงงานปิดกล้องใช่ป่ะครับเขาชวนไปครับเขาชวนไปครับ
ทีมงานหรือนักแสดงชวน
ทีมงานครับทีมงานครับ
มีทีมงานน่ารักเหรอ
ก็น่ารักครับน่ารักครับ
อันนี้เป็นเด็กอย่าโกหกสิครับ
ไม่รู้จะตอบไงเลย
โบตอบว่าราศีธนูอเล็กซ์ค่ะ
ก็มีเกี่ยวกับน้องอาจจะแค่ส่วนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือส่วนใหญ่คือที่พูดถึงเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ในราศีนี้แล้วเขาคบกับแฟนคนนึงมา2 ปีแล้ว แล้วก็คือทุก2 เดือนเลิกแล้วก็คบเลิกแล้วคบเลิกแล้วคบอยู่อย่างเงี้ย
เขาทำใจกันยังไงเนาะเลิกแล้วคบเนาะ
ไม่ได้ว่าไงก็คือแบบว่าแน่ใจเหรอแบบเนี่ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว2 เดือนแบบstatus ใน Facebook คบกับคนนี้นะโอเค
เห็นไหม
ก็เลย
ไม่กล้ายุ่งแล้วแต่อเล็กเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่เป็นเนาะไม่เป็นเนาะ
ไม่เป็น
แน่ใจเหรอ
เพราะอเล็กไม่มีแฟนเก่า มีแฟนใหม่บ่อยๆ
อ๋อไม่มีแฟนเก่าไม่เคยมีแฟนเก่าแหวนแหวนค่ะแหวนแหวนเข้าข่าย
อย่างโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ
ตอบว่าราศีธนูอเล็กซ์ด้วย
อันนี้ไม่ได้ด้านไปด้านมานะคะคุณน้อง เพราะว่ารู้จักแบบตัวน้องอเล็กซ์อย่างเงี้ยด้วยวัยเท่านี้นี่อาจจะแบบคืออย่างถ้าเราโตแล้วเราอะไรแล้วเราค่อนข้างเด็ดขาด แต่ว่าอย่างวัยเขาอาจจะแบบเราเลิกกันเรางอนแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับมาดีกันอีกกุ๊กกิ๊กไปกุ๊กกิ๊กมา
ตอนแรกเราก็มองว่าแหวนเลิกกับคนล่าสุดเนี้ยจะกลับมาดีกันไม่ดีหรอ
ไม่น่านะคะ
ถ้ากลับมาไหมกลับมาง้อ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นแหมเป็นเพื่อนกันดีกว่า
พี่อ้วนรังสิต
เด็ก
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ของผม5
พี่อ้วนตอบว่าราศี พิจิกค่ะ
หมอก้อง
ครับ อะไรดี
หมอกล้องนับนิ้วเลยเหรอฮะ
ก็น่าจะครับ อันนี้ไม่มีเหตุผลจริง
ไม่มีเหตุผลนะ
อันนี้ก็มั่วๆไปครับ
หมายถึงว่าชีวิตหรือการตอบคำถาม
ครับ
ผมนึกว่าคุณพูดถึง
มีหลักการทีไรผิดทุกที
เอาไม่มีหลักการบ้างดีกว่าแก๊ปครับ
ครับ
แก๊ปตอบว่าราศีมีนค่ะโบวี่
ทำไมถึงเป็นโบวี่
ก็ผมว่าเขามีเสน่ห์อะไรเงี้ยฮะ
เหรอครับถ้าคุณไม่มีแฟนคุณจะจีบเขาไหมครับ
โอ้โห ถามนี่ยากเลยนะพี่
ถ้าคุณไม่มีแฟนมันเป็นเรื่องสมมติไงถ้าคุณไม่มีแฟนปุ๊บโบวี่นี่คือคุณชอบไหม
ก็น่ารักดีนะครับ
นี่
ไอ้อ้วน ไอ้หมอผมมาถามไอ้อ้วนมันเตะขาผมเลยอ่ะ
เตะเลยเขาเหรอเอาเราถามเขาซิถ้างั้น
ถ้าตอนนี้คุณไม่มีใครไม่มีอะไรโบวี่นี่คุณชอบไหมครับ
ก็น่ารักดีครับ
ตอบเหมือนกันนะฮะ ครับแล้วทีนี้คนที่มีเสน่ห์เนี่ยผมว่าก็ คือเสน่ห์มันไม่ตายนะผมว่า ผ่านเวลานานแค่ไหนก็ยังคง
เนาะใครที่ผ่านไปแล้วว่าเลิกกันแล้วกลับมาก็ยังเห็นเสน่ห์
ครับผม
ก็ยัง
รักวันละนิดของเรานะ เป็นมีหลักการเรื่องความรักตลอด
การเอามาสเตฟานี่ค่ะตอบว่าราศีมีน
พี่โบวี่นี่คิดถึงเหมือนกัน
หนูมองยังไงลูกหนูมองยังไง
ก็พี่เขาแบบมีเสน่ห์ใช่ไหมคะก็เหมือนแบบ มีแฟนบ้างคนลูกครึ่งจีนใช่ไหมคะคนนั้นไม่
ใช่ป่ะ
ใช่อาจจะแบบ มาแบบจริงจังอีกทีนึงก็ได้
โอ้ยนี่
ก็น่ารักกันดี
นี่เห็นน้อยๆตัวเล็กๆนี่ติดตามข่าวเหมือนกันนะ
ได้ถามพี่จอยค่ะ
ทำเป็นเล่นไป
ไอ้เชี่ยวเฉาว่าหมายเชี่ยวหรือเปล่าเชี่ยว
เขาว่าใช้อ่ะเขาว่าใช้อ่ะ
เขาไม่ได้ด่าผมใช่ไหมฮะ
ไม่เขาแค่อธิบายเขาอธิบายว่ารักรักเลิกเลิกมามาไปไปโอ๊ยงง
เขาพูดคำสองคำเลยนะว่าเจ๊แปลยาว
ก็ได้ข้อมูลมาจากไอ้จอยน่ะ กล้องค่ะ
หมอก้องมีคนพาดพิงคุณนะครับ
หมอก้องตอบว่าราศีมีนโบวี่ด้วย
ก็อย่างที่ว่าน้องเขาแบบน่ารักน้องเขาสวยและมีเสน่ห์แบบ เป็นเสน่ห์ของที่จะดึงดูดอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีการคบกันแล้วมาคุยกันใหม่อาจจะไม่ถึงขั้นต้องกลับมาแบบจริงจังก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนเขาเคยแบบคบกันเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะทิ้งลง
ใช่ไหมเสน่ห์แรงขนาดนี้อาจารย์ลิงครบฟันทิ้ง
ราศีจะในช่วงต้นปีนี้มีเกณฑ์ถ่านไฟเก่าปะทุคือราศี ราศี ราศี ราศีเมษครับ
สวัสดี ไม่มีใครนึกถึงน้อง
ถ่านไฟเก่า ปะทุแปลว่าคนรักเก่าหวนคืนกลับมาครับ ชาวราศีเมษมีเกณฑ์พบรักและเจอคู่ ตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้วจนถึง15พฤษภาคมปีนี้ หรือมีเกณฑ์มีข่าวดีหากท่านมีครอบครัวแล้ว แล้วก็กำลังจะมีข่าวร้าย เพราะว่าแฟนเก่าหรือคนรักเก่ากำลังจะหวนคืนกลับมาทวงคืนความสัมพันธ์ที่มีอยู่เก่าก่อนเพราะเกณฑ์ดาวเสาร์ที่ยกมะเร็งดวงชะตาตั้งแต่วันที่7ธันวาคมปีที่ผ่านมาและอยู่ไปจนถึงประมาณเดือนมิถุนายนจึงเป็นจังหวะเป็นห้วงเวลาที่ชาวราศีเมษจะมีคนรักเก่าหวนคืนดาวเสาร์แปลว่าของเก่า และจะทำให้เกิดความทุกข์และความแตกแยกกับคนรักปัจจุบันต้องระวัง หรือถ้าเกิดคุณอยู่เป็นโสดดีอยู่แล้วก็ต้องดูให้ดีนะครับคนรักเก่าที่กลับมามักจะสร้างความทุกข์และปัญหามากกว่าการลงเอยแบบมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีที่โคจรทับเรือนชะตาแปลว่าเวลาแห่งความสุขในความรักและครอบครัวของคุณดีอยู่แล้ว เขาไม่เคยให้ความสำคัญในวันเก่าก่อนที่มีมาจะมาให้ความสำคัญในวันนี้ต้องระวังเพราะเสาเจ็ด เสาเล็งดวงชะตาเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาวะไหวจันทร์เป็น11แก่ราหูเร่าโทษแท้ประเหินหินเป็นช่วงดวงแตกของชีวิตคู่และครอบครัวสำหรับคนเก่าหรือความสัมพันธ์เก่าๆกับใครอย่าให้ความสำคัญต้องระวังเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ในช่วงปีใหม่นี้ชาวราศีเมษ มีเกณฑ์ดวงชะตาถ่านไฟเก่าจะประทุฟันธงครับ
เมื่อกี้พี่อ้วนรังสิตบอกว่าเป็นสเตฟานี่ได้ไงเพราะว่าพัตเตอร์อะยังไงเกี่ยวอะไรกับพัตเตอร์ได้ยินพัตเตอร์พี่ต้อง
เออ
ค่ะ
ถามเลย เกี่ยวอะไรกับพัตเตอร์
ทำไม
คุณชอบพัดกอล์ฟเหรอฮะ
เอาไงดี เราจะให้พัตเตอร์ไปอยู่ในตำแหน่งไหนดีเพื่อนเพื่อนสนิทคนรู้ใจคุยกันอยู่
ก็ชอบชอบ
แฟนเก่า
แฟน เก่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะคุยกันอยู่อะ
คุยกันอยู่
ค่ะ <laughs>
คุยกันอยู่ใช่ไหม
อ๋อแต่แสดงว่าตอนนี้คือยังเหมือนคบกันอยู่ใช่ไหมคุยกันไป
ก็ประมาณนั้นละค่ะอืม
คุยรู้เรื่องไหม
ก็บางครั้งนะคะ <laughs> ค่ะ
บางครั้งคุยรู้เรื่อง
แล้วไงแล้ว มีแฟนเก่าๆอะไรมีคนที่เคยจีบเราแล้วตอนนี้เขามาแบบว่าเหมือนส่งมา มีไหมมีไหม
ไม่
ในสมุดบันทึกเราอะ list รายชื่อดูแล้วจะยังไงดี
คือตอนนี้คือเขาหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ <laughs> เท่าที่ทราบมาคือไม่มีค่ะตอนนี้ค่ะ
งั้นระวังนะหมอลักษณ์บอกจากวันนี้ไปจนถึง กลาง
กลาง
พฤษภา
พฤษภาประมาณนี้
ลองเช็คดูเนาะลองเช็คดูถ้าใช่ก็โอเค
ค่ะ
ฮะ
โอเคเหรอคะ
ใช่หมายถึงว่าให้ระวัง
ไม่คุย ถ้าคุยรู้เรื่องไงถ้าไม่ใช่ก็ต้องไม่โอเค
อ๋อ ค่ะ
ระวังด้วยนะอาจารย์บอกว่าระวังมันอาจจะทำให้มีปัญหากันได้
ค่ะ
ก็นี่มาเตือนสติไงแล้วสเปคของเราเป็นแบบใช่เลยไหมตอนนี้ที่มีอยู่เนี่ยที่คุยกันเนี่ยใช่ไหม
ก็ตอนนี้ก็โอยังโอเคอยู่ค่ะ
ตอนนี้ยังโอเคอยู่อย่าถามมากได้ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องงานล่ะงั้นเอาไปเรื่องงาน
ค่ะงานตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะ
อือ
ค่ะ
และเรื่องเรียนล่ะ
เรื่องเรียนโอเคค่ะเยี่ยมค่ะ
เฮ้ยดีเนาะตอบแล้วไม่สามารถล้วงอะไรจากน้องเขาได้เลย ก็คือว่าโอเคค่ะดี
ปิดการสนทนา
พี่จะได้ไม่
ได้ค่ะได้ค่ะ
เลย
ถามต่อไงคะ
ค่ะเนียนค่ะ
ได้เลยเนียนๆเอางั้นเอาวัตถุมงคลมาได้เลยค่ะเนื่องจากว่าอายุน้องเขาประมาณ18เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะไม่งั้นเราจะไปล้วงอะไรเยอะๆไม่ได้เพราะว่าชีวิตของน้องคือต้องทำอะไรหลายอย่างโดดเด่นด้วยเรียนก็ต้องเอาให้จบถูกไหมคะการงานก็ต้องทำงานมีมาก็ต้องทำส่วนเรื่องความรักก็ต้องเป็นเรื่องรองเพราะฉะนั้นก็คุยกันอยู่ค่ะ
ครับ มันไม่น่ารักมันไม่น่ารัก ครับผม
ค่ะ
งั้นก็รับไปเลยครับพระตรีมูรติคร
ใช่ขอบคุณค่
ับ
โชคดีค่ะโชคดีปีใหม่
ะ ค่ะ
ครับผม
ของสเตฟานี
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับข้อนี้ไม่มีใครตอบ
ไม่มี
ถูกเลย นี่เป็นรอบเงินขวัญถุงนะคะ
จับกันดีกว่าอ้าว
ทุกคนมีสิทธิ์จับเท่ากันเชิญเลยครับ
เริ่ม
ลุ้นเลยนะลุ้นเลยนะงั้นใครคิดว่าใครได้ใครได้
ไม่จับ
ได้ยังได้ยัง1 2 3
เห็นไหม
รับเงินขวัญถุงไป 10,000 บาท ขอบคุณผู้ร่วมศึกของเรา12ท่าน12ราศีครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยู่กับเราอีกอาทิตย์หนึ่งอยู่กับเราตอนท้ายรายการค่ะ
ครับผมอาจารย์ลักษณ์นะครับยังรออยู่ช่วงท้ายของรายการเหมือนเดิมครับ
เอาลาไปก่อนคุณผู้ชมอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พระพุทธรูปประจำตัวของท่านที่เกิดในวันจันทร์ หรือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ คือพระพุทธรูปปางห้ามพระญาติหรือพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมีอิริยาบถยกพระหัตถ์ ขวาขึ้น หรือยกพระหัตถ์ใดพระหัตถ์หนึ่งขึ้นมาลักษณะทรงห้าม คือประวัติมีงี้ครับกษัตริย์ชาวสักยะพระญาติฝ่ายบิดาในนครกบิลพัสกับกษัตริย์ชาวโกริยะ พระญาติฝ่ายมารดาในกรุงเทวทหะทะเลาะ เพราะฝนแล้งแย่งน้ำในมหาสมุทรจนจะทำสงครามกัน พระบรมศาสดาถามว่า ท่านทั้งหลายทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเหตุอันใดเพราะน้ำพระพุทธเจ้าค่ะน้ำกับคนไหนจะมีค่ากว่ากัน คนมีค่ามากกว่าน้ำพุทธเจ้าค่ะ คนประเภทไหนมีค่ามากที่สุด พระมหากษัตริย์มีค่ามากที่สุดจนหาค่าคำนวณค่าไม่ได้พุทธเจ้าค่ะ ถ้าเช่นนั้นจะเอาเรื่องน้ำมาเป็นเหตุให้มนุษย์ผู้เป็นกษัตริย์ ซึ่งมีค่าสูงสุด และจะมาทำสงครามเหมาะสมแล้วหรือ มิสมควรพุทธเจ้าค่ะ ประยูรญาติทั้งสองฝ่ายได้สนทนากับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็เลิกลากันไปจึงเป็นที่มาของพุทธรูปปางห้ามพยาธิหรือห้ามสมุทร ดังนั้นท่านที่เกิดในวันจันทร์ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎควรไปกราบสักการะวันทาองค์พระปฏิมาห้ามพยาธิอันศักดิ์สิทธิ์ในกรุงรัตนโกสินทร์มีพุทธรูปประจำพระชนวารของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ชื่อว่าพระอัฏฐารสที่วัดสะเกตอีกองค์หนึ่งเป็นประธานในพระโบสถณวัดสารลอยจังหวัดนครราชสีมาและอีกองค์หนึ่งที่ประชาชนทั้งหลายพร้อมใจกันสร้าง เพื่อเป็นกษัตริยาบูชาอยู่ในพระโบสถวัดบวรสนิเวศหรือมีโอกาสใครวัดใดสร้างให้หาโอกาสร่วมบุญร่วมสร้างจะเป็นสิริมงคลโบราณการก่อนควรจะมีพุทธรูป ปางประจำวันเกิดเนี่ยหรือปางประจำราศีเกิดไว้ประจำตัวจะเป็นมงคลคุ้มครองรักษาคุณที่เกิดในวันจันทร์และราศีกรกฎไปตลอดชีวิตฟันธงครับ